DJ.
ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุไม่ถึง 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่มีมวยแก้ว
โอเคครับทุกคนมาวันนี้แอดก็จะมาสอนวิธีนะทุกคนวิธีกดติดตามนะครับทุกคนเนาะโอเคฮะก็จะมีปุ่มให้กดติดตามอย่างนี้นะฮะแล้วก็กดติดตามไปนะฮะแล้วกดเข้าตรงนี้อีกหนึ่งครั้งนะฮะมันจะมี4ตัวเลือกให้เลือกนะฮะเราก็กดไปคำว่าทั้งหมดนะผมนี่นะผมแล้วก็มาหน้าช่องนะทุกคนเนาะหน้าช่อง YouTube แอดนะผมก็จะมีช่องอีก3ช่องนะผมซึ่งจะเป็นช่องสำรองนะเอาไว้แบบเวลาช่องที่แอดลงอยู่นะปัจจุบันนี้มันมีปัญหานะเราก็จะได้ไปกดติดตามนะอีกช่องนึงนะผมประมาณนี้นะผมเราหรือแอดจะลงอีกช่องหนึ่งนะผมโอเคและแอดก็จะมาสอนวิธีนะผมกดไลค์นะทุกคนนี่ฮะวิธีกดไลค์นะฮะเข้ามาหน้าคลิปไหมก่อนที่จะรับชมคลิปอย่างนี้นะผมเราก็เพียงแค่กดไลค์ครับผมนี่ครับผมแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จวิธีแล้วนะทุกคนกับสำหรับการติดตามแล้วก็กดไลค์นะผมไปครับผมรับชมคลิป โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟน slot ทุกท่านนะครับผมก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับซุปเปอร์แก๋วนะผมโอเคใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะทุกคนนะแอดก็ฝากด้วยนะทุกคนนะก็ฝากกดไลค์ให้ถึงสัก 20-30 ไลค์ด้วยนะกันนะทุกคนนะฝากกดไลค์ให้แอดด้วยเด้อเป็นกำลังใจนะทุกคนโอ้โหทำคลิปมาแบบขนาดนี้แล้วนะทุกคนทั้งแจกทั้งอะไรเนาะไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วนะทุกคนไม่ยอมกดไลค์ให้กันเลยไม่มีกำลังใจแล้วนะผมถ้าคลิปนี้ไม่ถึงสัก 30 ถึง 20 ไลค์เนาะแอดก็ไม่อยากจะทำต่อแล้วนะคอนเทนต์นี้นะผมเปลืองตังค์ครับผมโอเคฮะก็มาอันนี้ก็เป็นรายชื่อกันทั้งหมดนะทุกคนนะอันนี้ก็คือรายชื่อผู้โชคดีทั้งหมดนะผมที่ได้เม้นต์มาวันที่ 15 ของเรานะ15 ตุลาคมนะผมเอามาดูกันนะเดี๋ยวแอดจะให้แฟนแอดเป็นคนมาสุ่มแล้วกันเนาะทุกคนเนาะมาดูกันนะฮะว่าจะมีใครเป็นผู้โชคดีบ้างนะผม10 รายชื่อนะผมโอเคฮะไปครับผมไปดูกันนะผม
เรามาสุ่มผู้โชคดีคนแรกของกิจกรรมวงล้อแจกเงินกันเลยนะคะ คนแรกนั้นจะเป็นใคร เรามาดูกันเลย คนแรกเป็นคุณเบียร์วันเฉลิมนะคะ กับเกมสาวคาวบอย เราไปดูในเกมกันได้เลยนะคะ คนที่หนึ่งของเราคุณเบียร์วันเฉลิมนะคะ ขอเกมสาวคาวบอยมา เรามาลุ้นกันเลยว่าของเขาจะแตกตั้งแต่ไม้แรกเลยไหม ซื้อเบ็ดบาทหนึ่งใช่ไหม50 บาท มาไม้แรกเราจะแตกกันไหมนะ แตกหนึ่งเท่าคือ200นะ มาดูกันว่าคุณเบียร์วันเฉลิมจะแตกตั้งแต่ไม้แรกเลยหรือเปล่า จะเป็นคนหมานคนแรกหรือเปล่า หวีเปล่าตั้งแต่ดอกแรกเลยเหรอเนี่ย อุ้ย วิ14 บาทเลยนะ4 บาทเลย อุ้ย 19 บาทนึกว่าจะได้เยอะ แต่ว่ามันก็มา33 บาทแล้วนะ2 ทีอ่ะ เราจะซื้อให้แค่2 รอบนะคะ ถ้าทุนเหลือพอซื้อครั้งที่2นะ4 บาทเองเหรอ อุ้ย71 บาทเองอะมันไม่พอครั้งที่2แล้วเนี่ยถ้ามันมาน่ะ มาดิมาดิ โอเคยังมีลุ้นรอบ2อยู่นะ มาเรามาซื้อไม้ที่2กันต่อเลย อันนี้คือไม้สุดท้ายแล้วนะถ้าไม่แตกก็คือไม่ผ่านนะ ว่าจะไม่เข้าซะแล้ว ไม่เข้านี่เฮเลยนะขนาดซื้อแล้วยังไม่เข้าเนี่ย ฟรีอีกแล้วฟรีเหมือนรอบแรกเลย2 รอบแรกนี่ฟรีจังเลยโอ้โห3แล้วนะ มาบ้างเถอะอุ้ยโอเค8เสียดายเนาะคุณ นี่43 บาทนะเลยอีก6 รอบอ่ะ อุ้ยได้ต่อนะ ได้ต่อนะ80แล้วนะ เบียร์วันเฉลิม100แล้วนะ นี่เหลืออีก5 ทีมจะมาว่าอีก100อ่ะขาดอีก100ขาดอีก9รอบที่2ไง ขาดอีก98 บาทเองนะคุณเบียร์วันเฉลิม รอบสุดท้ายหมดแล้ว ไม่แตกนะคะ คุณกับคุณเบียร์วันเฉลิม ขาดอีก93 บาทเลย เราไปลุ้นคนต่อไปกันเลยค่ะ เรามาสุ่มคนที่2ต่อกันเลยนะคะว่าจะเป็นใคร คนที่2นั้นได้แก่คุณ อะไรนะ คุณทิวัฒน์กับเกมกิเลนนะคะเราไปดูต่อกันในเกมได้เลยนะ ต่อไปเป็นคนที่2นะคะมาลุ้นกับเกมที่คนที่2ขอคือคุณทิวัฒน์กับเกมกิเลนนะคะ เกมกิเลนเราจะแตกตั้งแต่ไม้แรกไหม มา เริ่มเลย มาสัก5ตัวได้ไหมขอ5ตัวได้ไหมโอ้มา4ตัวแล้วแหละถ้ามาแถวสุดท้ายแบบเนี้ย อ่ะคูณเยอะๆแล้วกัน โอ้โหได้คูณอันเดียวอ่ะ ได้คูณ1นะ มาเลย มาอยู่นะ10โอ้โห10มาเยอะอยู่นะแต่ว่ามันไม่ลงอ่ะ โอ้โห นี่ขอบ้างได้ไหมอ่ะคอมโบบ้างได้ดิ เฮ้ยนายจะฟรีแบบรัวๆแบบนี้ไม่ได้เลยนะ นี่ได้สปินเพิ่มมันนึงนะ พี่ก็3 บาทเองเหรอถูกมาก โอ้โหยังไม่ถึงครึ่งเลย ยังได้ฟรีสปินเพิ่มนะ แบบเหงามากเกมเนี้ย พี่เขามาอยู่นะ พี่เขามาอยู่นะ อุ๊ยขอคิวได้ไหมอ่ะ นี่ยังได้ต่ออยู่ คิวช่อง3เคช่อง2อะไรก็ได้โอ้โหมึงมาสลับช่องกันค่ะ8 บาทเนาะดูตั้งหลายที มา รอบแรกไม่ได้ลุ้นขอลุ้นรอบ2ก็ได้ขอให้ทุนถึงแล้วกัน โอ้โห ไม่น่าถึงแล้วแหละ จะได้ลุ้นไหมเนี่ยรอบ2อ่ะ โอ้โห 4 บาท คูณ15เลยนะยังได้แค่4 บาทเองโอ้โห ไม่ถึงนะคะรอบแรกก็ไม่ถึงทุนเราเหลือไหม ทุนก็เหลือไม่ถึงนะคะสำหรับคุณที่วัดนะไม่ผ่านนะเดี๋ยวเรามาลุ้นคนต่อไปได้เลย ต่อไปเป็นคนที่3นะคะเรามาดูผู้โชคดีคนที่3กันเลยว่าจะเป็นใคร คนที่3ได้แก่ใครนะ ได้แก่คุณสถาพรนะคะกับเกมสาวถ้ำเราไปดูเกมกันต่อได้เลยนะ ต่อไปคนที่3คุณสถาพรขอเกมสาวถ้ำเข้ามานะ เรามาดูว่าคุณสถาพรจะแตกไหม อันนี้มันซื้อเบ็ด2หรือเบ็ด1เกมสาวถ้ำ เกมสาวถ้ำซื้อเบ็ด2นะ100 บาท ไม่ให้ลุ้นเลยเหรอมา เด้งเลย มาก็เริ่มเลยแล้วกัน สถาพรอุ้ยมาอยู่นะ นี่ได้ต่อด้วย นี่คิว ถ้าคิวเราอาจจะมีสิทธิ์ลุ้นเจต่อก็ได้ ขอเอทั้ง3ได้อะไรอ่ะ A ก็ได้อ่ะ นี่ยังได้ J อยู่นะ K นี่มีสิทธิ์ลุ้นนะ เก็บรู้อะไรเราหมดแล้ว ทำไมเงียบๆอ่ะ มันจะเงียบทุกเกมไม่ได้นะ มาสิ เสียดายเนาะสีฟ้า มาแทนสีเขียวได้ไหมอ่ะ โอ้โหเหลืออีกทีเดียวหมดแล้วมาบึ้มบึ้มดอกเดียวเลยมาอ้าวหมดเลย โอ้โหเกมที่3กับคุณสถาพรก็ยังไม่แตกนะ แตกยากจริงๆเรา มาดูเกมคนต่อไปได้เลยเขาขออะไรมา ต่อไปเป็นคนที่4นะคะใครจะเป็นผู้โชคดีคนที่4เรามาดูกันเลย ผู้โชคดีคนที่4นะได้แก่ใคร ได้แก่คุณธีรศักดิ์นะคะกับเกมกำนันสาวเราไปดูลุ้นในเกมได้เลยนะ มาพบกับเกมที่4คนที่4คุณธีรศักดิ์ขอเกมสาวกำนันมานะ สาวกำนันจะแตกหรือเปล่าแต่ว่า 2-3 คนเฮ้ย2คนดิที่ผ่านมาได้เกมสาวกำนันนะ มา เริ่มเลย เข้าแล้วแหละสุดท้ายยังไงก็ต้องเข้า ฟรีแหละแต่วันนี้เกมสาวกำนันฟรีบ่อยมากนะไม่ค่อยเข้าเลย ฟรีหรือว่าคุณธีรศักดิ์จะแตกเนี่ย คอมโบดีอยู่นะ วีมารัวๆเลยนะแตกวะเนี่ยแตกไปแล้ว คุณธีรศักดิ์เกมสาวกำนัน คอมโบ2ทีครบเลย1เท่า ใช่ <laughs> อุ้ยคุณธีรศักดิ์เขาดูอยู่แล้วอุ้ยแตกดีนะ3คนติดเลยนะที่ได้กับเกมสาวกำนัน แบบ แตกรัวๆเลยเกมเนี้ย ต้องมีดวงด้วยแหละเพราะว่าคนก่อนหน้าก็ขอเกมสาวกำนันนะสาวคาวบอย มันก็เกมเดียวกันแหละใช่ไหมหรือว่าเล่นผิด แต่ว่าคุณธีรศักดิ์แตกไว้แล้วนะกับเกมสาวกำนัน แตกมา รอบสุดท้ายดูก่อนว่าเท่าไหร่ อุ้ยโอ้นึกว่าจะได้แพงเกิน ได้บาทเดียวเอง คุณธีรศักดิ์แตกมา234บาท คุณธีรศักดิ์แตกเป็นผู้โชคดีของคนแรกใช่ไหม เป็นผู้โชคดีคนแรกนะของกิจกรรมวันนี้ ช่างกันเถอะเรามาลุ้นคนต่อไปกันเลย ต่อไปคนที่5นะคะเรามาลุ้นกับผู้โชคดีคนที่5กันเลยว่าจะเป็นใคร ผู้โชคดีคนที่5ได้แก่ คุณสุรศักดิ์นะคะกับเกมแมวหรือเกม Lucky Neko นั่นเองเรามาลุ้นเกมกันเลย มาดูคนที่5กันต่อเลยนะกับคุณสุรศักดิ์ขอเกมแมวมานะคะเรามาดูกันเลยว่ามันจะแตกเหมือนเกมที่แล้วไหม มาเข้ามาเลยกดให้เลย อุ้ยเริ่มตั้งแต่ดอกแรกเลยเหรอ อุ้ย3รอบเลยนะ มาบ้างก็ได้ เออ ขอ10 ยังได้เจต่อนะ10ช่องหนึ่ง ขอบคุณนะแต่ทีหลังไม่ต้องเนาะ มีเหลือ3ทีแล้วอ่ะเพิ่งได้6บาทเอง ที่เขาก็ไม่ให้ลุ้นเลยเนาะ โอ้โห คนที่5นะคะกับคุณสุรศักดิ์ ไม่แตกเลยไม่ถึงครึ่งหนึ่งด้วยซ้ำแตกมา9บาท คุณสุรศักดิ์ก็ไม่แตกนะเรามาดูเกมคนต่อไปได้เลย ต่อไปเป็นคนที่6นะคะเรามาลุ้นผู้โชคดีคนที่6กันต่อกันเลย คนที่6นั้นจะเป็นใครกันนะ คนที่6ได้แก่คุณกวิศลานะคะเกมตลาดน้ำไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกไหมนะแต่ว่าเป็นคุณกวิศลานะคะเราไปลุ้นเกมกันได้เลยค่ะ มาลุ้นกับคนที่6กันต่อเลยคือคุณกวิศลากับเกมตลาดน้ำนะคะ แรกมาซื้อไม้แรกกันก่อนเลย มา3ตัวติดเลยนะเผื่อมีโอกาสได้ลุ้น5ตัวปะเนี่ย เหลืออีกตั้งหลายช่องอ่ะขอ5ตัวได้ไหม5ตัวก็14รอบเลยนะ อุ้ย5ตัวจริงด้วย ข้างบนเขานับปะเนี่ย อุ้ย6ตัว ได้ scatter 6ตัวไม่แตกก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะเนี่ย โอ้โห มาเถอะ16ครั้งขนาดเนี้ยละ ได้เยอะกว่าเพื่อนเลยนะเนี่ยเจอุ้ย อะไรต่อปะเนี่ย อุ้ยได้เคนะ เอทั้ง3อุ้ย มาดีนะคนเนี้ย ดอกแรกก็ได้20บาทเลยอะ ได้ต่อปะ มาหน่อยเถอะ เสียดายเอเนาะ ตั้งหลายตัวอุ้ย พี่จะฟรีขนาดนี้ไม่ได้นะ โอ้โห 10ไปไกลเกินอะ ถ้าจะมาแทนผักเนาะ คูณ7เองอะ อุ้ย23บาทเองเสียดายอะมาตั้งหลายที โอ้โห นี่ฟรีจริงๆ เสียดายอ่ะ คนนี้มาตั้ง16ที แตกแต่ดอกแรก 20 บาทแล้วก็หายไปเลย โอ้โห ไม่แตกนะคะ กับคุณกวิศลาเกมตลาดน้ำนะ โอ้โห ไม่พอซื้อครั้งต่อไปนะ งั้นเรามาลุ้นคนต่อไปได้เลยนะ ต่อไปเป็นคนที่7นะคะ ผู้โชคดีคนที่7จะเป็นใครเรามาลุ้นกันเลย คนที่7นั้นจะเป็นใครกันนะ คนที่7คือ คุณอนุสรณ์นะคะ กับเกมตลาดน้ำอีกแล้ว ขอเกมตลาดน้ำมาอีกแล้วนะคะ เราไปลุ้นเกมกันได้เลยนะ มาลุ้นกับคนที่7กันต่อเลยนะคะ ขอเกมตลาดน้ำมาเหมือนกัน คนที่แล้วไม่แตก คนนี้จะแตกไหม มาเริ่มเลยไม้แรก ไม่แตกไม่พอไม้2ซื้อไม่ได้อีกตังค์ไม่ถึง นี่ มาสิ5ตัวไหม เมื่อกี้6ตัวก็ไม่แตกนะ นี่ได้5ตัวอยู่นะ14รอบ เมื่อกี้16คนนี้มา14มา14กับ16ใครจะแตก scatter มาดีให้เยอะมาก แต่ไม่แตกเลย ไม่ combo เลย มา ดอกไม้ได้ไหมสีชมพูโอ้โห เอาให้มา30สตางค์ รวยตายเลยแบบเนี้ย โอ้ได้ดอกไม้ต่อนะ ลุ้น10ต่อ นี่ขอบคุณนะ มะเขือ เอา ได้3บาทเองอะ แตกบ้างสิ 10นะ นี่ได้ดอกไม้ปลาหมึกปลาหมึก ขอปลาหมึกตัวแพงเลย จะได้ปลาหมึกเนาะ ขอปลาหมึกได้ไหมจ๊ะ 60แล้ว ได้10บาทอยู่นะ เหลืออีกตั้ง7ที วีได้เอต่ออะ ปลาหมึกได้ไหม ไม่ได้ต่อเลย ไม้แรก ลุ้นให้ซื้อไม้2ก็ได้ ถึงทุนถึงแล้วเนี่ย เคโอ้วีได้เคต่ออยู่นะ น่าจะหมดแล้ว เสียดาย10อ่ะ วีมา115แล้วนะคนเนี้ย อีก4ทีอ่ะมีสิทธิ์อยู่นะ อุ้ย48 บาทแล้วนะ อุ้ยขอผักได้ไหมจิอู้ ผมไม่ให้ลุ้นเลยนะ ลงมาเร็วเกินอุ้ย167 บาทแล้ว วีไม้แรกของเดี๋ยวอ่ะ ได้10 บาทเอง ยังไม่แตกนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นไม้2กันต่อเลยเพราะว่าไอ้ทุนเหลือซื้อ ไม้2ขอให้แตกเถอะ มาไม้2ไม้2กับของคุณอนุสรณ์นะ มี4ตัวว่ารอบเนี้ย แต่ก็ยังเยอะอยู่ดีนะ12ครั้งเลย ไม่ต้องเลือกเยอะพี่ลงมาเลย ยังได้10ต่ออยู่นะโอเคอุ้ยเคก็มา วิได้เจต่อด้วย10ได้ไหม วิ10อีกได้เอต่ออีก นี่5 บาทเองคอมโบตั้งเยอะเนี่ยนึกว่าจะได้เยอะ มีสิทธิ์ลุ้นไหมเนี่ยขาดอีก100 นึงน่ะ90 บาทแล้ว90 บาทกับ7ครั้งได้ไหม มีได้เคนะ ปลาหมึกมาเลยปลาหมึก อยู่ที่ดีอ่ะ อยากได้ปลาหมึกกับตัวแพงอ่ะ 35 บาทนะ อีก55 บาทอ่ะ ได้ไหมขอได้ไหมจ๊ะ มีสิทธิ์ลุ้นนะ อุ้ย199 บาทได้แล้วคนนี้ เลยมันเหลืออีก3ทียังไงก็ได้นะอีกบาทหนึ่งน่ะ ถ้าไม่ได้ก็เกินอ่ะ นี่ไงครบแล้ว201 บาทคนนี้ก็แตกนะคุณอนุสรณ์นะ เกมตลาดน้ำ ผู้โชคดีคนที่2ก็มาแล้วนะกับคุณอนุสรณ์ เรามาลุ้นเกมคนต่อไปได้เลยว่าเขาจะขอเกมอะไร ต่อไปเป็นคนที่8นะคะผู้โชคดีคนที่8ของเรานั้นจะเป็นใครเรามาดูกันเลยค่ะ คนที่8นะ คนที่8คือคน อะไร คุณอ้อมใจนะคะกับเกมตลาดน้ำหมูขอเกมตลาดน้ำ3เกมรวดเลยมาลุ้นกันเกมกันได้เลยอะ คนที่8นะคะคือคุณอ้อมใจขอเกมตลาดน้ำเข้ามาอีกแล้วนะ คนก่อนหน้าแตกไปแล้วคนนี้จะแตกต่ออีกไหม ซื้อไม้แรกกันเลย คุณอ้อมใจนะคะขอเกมนี้มาเหมือนกัน ไม่ได้5ตัวเหมือนคนแรกเนาะเฮ้ยคนแรกได้6ดิคนที่2ได้5คนนี้ได้4ตัวธรรมดาเนาะ แต่4ตัวธรรมดาก็มีสิทธิ์ลุ้นเหมือนกันนะ มาเลยจ้าไหลลงมาเลย นี่แตกอีกหรือเปล่าเนี่ย2 บาทเองนะ อุ้ยเคเสียดายอ่ะขาดตัวแรก มาเร็วๆนะช่วงเนี้ย คอมโบบ้างได้ไหมอ่ะ อุ้ย2 บาทเองเหรอ ไม่ใช่ว่าแตกคนก่อนหน้าแล้วคนนี้มึงเอาหมดเลยนะ โอ้โห5 บาท กับ2 ที อู้10โอ้โหเหี้ยเหี้ยมาก โล่งใจนะคะแตกไม่ถึง2เท่าแตกว่า5 บาทเองไม่ผ่านนะ ต่อไปเราดูคนต่อไปเลย ต่อไปเป็นคนที่9นะคะผู้โชคดีคนที่9ของเรานั้นก็คือคุณ อะไรนะ คุณภาคภูมิเกมตลาดน้ำอยู่แล้วเกมตลาดน้ำ4 เกมติดเลยนะขอกันเก่งมาก เรามาลุ้นเกมกันเลย เรามาดูของคนที่9กันต่อเลยนะคะคนที่9ก็ขอเกมตลาดน้ำมาอีกเหมือนกัน คนที่9จะแตกไหม ขอ5 ตัวได้ไหมจ๊ะ จะได้ลุ้นเยอะๆเนาะ ไป4 ตัวเนาะ4 ตัวก็ไม่เป็นไรลุ้นได้เหมือนกัน อาจจะเป็นคนโชคดีคนนั้นก็ได้ โบนัสสิมา โอ้โห ให้ไม่ถึงบาทกูนี่ช้ำใจเลยนี่5 บาทเลยนะ คอมโบดีเว้ย อุ้ย มาไปเหลืออีกลุ้นอีกตั้ง7 ทีเนาะ อุ้ย10 เอมาเอโอ้โห พี่จ๊ะ พี่มาได้ไหม ขอคอมโบได้ไหมอ่ะ โอ้โห ก็เกินปุยมุยอ่ะ10 ช่อง 3โอ้โห16 บาทเนาะ16 บาทเน้นๆเลย โอ้โหคนที่9คุณภาคภูมินะคะ ไม่แตกอีกเหมือนกัน โอ้โห17 บาท ไม่ถึงครึ่งเลย มาดูคนต่อไปกันได้เลย และผู้โชคดีคนสุดท้ายของเราคนที่10จะเป็นใครกันนะผู้โชคดีคนสุดท้ายคือ คุณ คนอะไรนะ คุณประชารักษ์นะคะ เกมตลาดน้ำอีกแล้วค่ะ ขอมา5เกมติดเลย เรามาลุ้นเกมกันเลยนะ คนสุดท้ายนะคะ คนที่10คุณประชารักษ์ก็ยังขอเกมตลาดน้ำมาอีกเหมือนกัน เขาจะเป็นผู้โชคดีคนที่3ไหมของคลิปนี้ เป็นเขาไหม เขาก็มีสิทธิ์ลุ้น5ตัวอยู่นะ6ตัวด้วย อ้าว สิทธิ์เขาเหลือน้อยนึง อ้าว 4ตัวละ ได้4ตัวเหมือนเดิม ไม่เป็นไร 4ตัวก็ดวงดีได้มาเลยจ้ะ ไหลรัวๆมาเลยจ้ะ อุ้ย เปลี่ยนแต่ดอกแรกเลย อุ้ย ได้10ต่อด้วยนะ มีวายด้วยนะ ได้ปลาหมึกด้วย เอามาสิ มะเขือ ขอมะเขือได้ไหม มะเขือเปาะ มะเขือเปาะ โอ้โห เสียดายเนาะ ถ้าได้มะเขือเปาะคูณเนี่ย คูณ6คูณ7ที่มันจะขึ้นเนี่ย มาสิ เอช่อง3มาเลยจ้า อุ้ยชมพู่ อุ้ยคิว มันจะมานะ อุ้ยนี่ไง มะเขือมาแล้ว ได้10ต่อด้วย คิว อุ้ย ขอคิวได้ไหมจ๊ะ โอ้โห ไม่เป็นไรเนาะ เป็นไร ภาวนาให้ได้ลุ้นไม้2นะ ให้มันถึงไม้2ก็ได้อะ โอ้โห 61 บาทเอง โอ้โห อุ้ย ได้ลุ้นปะ โอ้ ได้ลุ้นไม้2นะคนเนี้ย ยังมีสิทธิ์ได้ลุ้นไม้2อยู่ โอ้โห เกือบไม่ได้ลุ้นละ นึกว่าจะได้ปิดคลิปเลย ไม้สุดท้ายของคนสุดท้าย เขาจะเป็นผู้โชคดีไหม ไม้สุดท้ายแล้วนะ ได้4ตัวเหมือนเดิม มาเหมือนจะให้ลุ้นอีก รัวๆได้ไหมรอบสุดท้ายแล้วอะ คนสุดท้ายจะเป็นคนที่ใช่ไหม วิอะไรต่อเนี่ย โอเค มา10ต่อไหม ขอ10 10ไม่ได้แล้วสิ คอมโบตั้งหลายทีได้2บาท พี่ก็เวอร์เกิน โอ้โหโคตรนี่หน่อยเลย มาสิ ช่อง3ต่อมะ ลูกเหลืองๆนี่ลูกอะไรวะ มันเงียบๆเนาะ เงียบๆเหงาๆไม่รู้จะลุ้นอะไรเลยอ่ะ โอ้โหเหลือ3ทีแล้ว อ้าว คงยากอะ โอ้โห หมดแล้ว รอบสุดท้าย อีคอมโบหนักนะ มึงน่าจะมาตั้งแต่ทีแรกอะ คอมโบหนักๆแบบเนี้ย คนสุดท้ายคุณประชารักษ์ก็ไม่แตกเหมือนกันนะ ผู้โชคดีของคลิปนี้ก็คือมี2คน ผู้โชคดี2คนอย่าลืมติดต่อเข้ามารับรางวัลนะ ถ้าเกิน1วันไปเราจะไม่ให้นะ สำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีค่ะ